เอา
ชิมก่อน
คลิปต่อมาเด้อพี่น้องเด้อ หลามหนูหวาย คลิปที่ 2 พุ้น อายออกทวนๆ แล้ว ปรมาจารย์เพิ่นว่ามันสุกว่าซั่น คันเป็นแบบ
คันไอขึ้นมาแล้ว ว่าคันฟดบัวๆ สองบาทสามบาทแล้ว ปรุงรส
โอ้ย <laughs> ยันฟดโดนๆ ได้แหม เลือดมันสิบ่ทันนั่นน่ะ เฮ็ดตั้งแต่หัวค่ำ คลิปแรกเฮ็ดแต่หัวค่ำ นี่แหละ บัดซั่วมันสิสุกนะ
หอม
โอ้ หอมอีหลีเนาะ เจอกินจะหอมห่วยๆ เว้ย
โอ้ย
เสียตั้งแต่บ่ได้บรรยากาศปานใด บรรยากาศมันต้องอยู่ เฮ็ดอยู่อันนั้นแหม
คักแท้ เด็ดใบไม้สด
เอาฟันใส่ฮังไม้นี่ล่ะ บ่มีถ้วยเนาะ อยู่ป่า เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย หลามหนูหวาย แต่ว่าหลามอยู่บ้าน บ่ได้หลามอยู่ป่า อาหารป่า
บ่ห่างออกให้เบิ่งได้ไปตอนเป็นโต บ่หายก็สับก่อนก็
บ่ บ่เบิ่ง
บ่เกี่ยว
เออ เป็นหยังดอกหนู หนูไม่เป็นไร หนู
เมื่อค่อยซื้อมาได้นะ เออ ไม่ได้
หนูไม่เป็นไร หนูไม่เป็นไร มา คันมันสุกแล้วปรุง สุกแล้วบ่น่ะ
สุกแล้ว
ไปปรุงไปเทบัดเนี่ย
เปื่อยหลายบ่
เปื่อยเท่าใดแฮ่งแซ่บแล้ว มีแนวร่วมมาอีกสองคน แม่นไผบ่กินหนู มา คันผู้ใดบ่กินน่ะ สิซ้อม
แซ่บอยู่ ใส่หน่อไม้
นี่บั้งที่แรกเด้อเนี่ยพี่น้องเด้อ บั้งที่แรก บั้งที่แรกสุกแล้ว เทลงแล้ว บัดนี้บั้งที่สอง บัดนี้ บั้งที่สองสิเทลงอีกเด้อนี่
นะ ข้าวนะคะ ข้าวไม่จับอะ
จับดีๆ เด้อนะ
เอาไม้ออก จับ เทเลย
เออ เอาไม้ออกแล้วเทเลย บึ้ย
อุ้ย บาดนี้คัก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 
แต่แซ่บแท้
นี่ของแท้
พุ้นน่ะ ฟดบุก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 อยู่บ้างก็ได้
ยังฟดอยู่บ่หั่นน่ะ
ฟดครับ ฟด
โอ้ ฟด เอาเทลง เทลง
โอ้ บาดนี้
เอ้ย เอ้ย
คักคัก
สั่นปุกปุก โอ้โห แล่นไกล เอาเบิดเท่านั้นบ่
ขออีกหน่อย
เออ ว่ามันเป็นรวมๆ เด้อล่ะ
เออ เอาคอหักก้นสั้นๆ ขึ้นนิด ก้นทางลงนะ
เออ ไฟสิไหม้เด้อ เอาเทลงเด้อบัดเนี่ย โอ้ย เบิดเท่านั้นละ โอ้ เออ เอาไม้แยงเด้อ มันบั้งนี่มันบ่หลายเท่าบั้งแรกหวา
เบิดละ
เออ เบิดละ เอา เบิดละ เบิดละ ไป เอาไป โอ้ย ปรุงจั่งใดมันพอดีอยู่นะ เอา คันผู้มักจางมักเค็มก็ปรุงเด้อ เอาปรุงเด้อ เฮ้ย อายออกทวนๆ เลยบาดนี้ จังไหม เอ๊ะ เป็นจั่งใด จางเค็ม
พอดีแล้ว
เนี่ย
พอดีแล้ว
พอดีแล้วบ่
จ้ะ
แม่มันคักบ่บาดนี้ เอา ซอบมึงเด้อบาดนี้
แต่ว่าเฮ็ดใส่บั้งจั่งซี้ เฮาตำเครื่องคือเฮาอ่อมน่ะ ใส่แล้วเนาะ บ่ต้องใส่ผัก แซ่บ แซ่บ
อันนี้เพิ่นว่าใส่ผักหลายๆ ว่าซั่นเนี่ย
ใส่ผักหลายๆ
เทิงหวาย เทิงมีฮอดขม ฮอดส้ม มีฮอดหน่อหวาย เอา ซ้อม ซ้อม
เนาะค่ะ ให้บ่น้องละลิ้นมันหั่นน่ะ
เออ กับคะนิ้งญาติกัน มาไปส่งลางคนแล้ว
เอาคะนิ้งไปส่งแล้วบ่
แม่น บ่ได้
เอา นี่ละอ่อมหนูหวายพี่น้อง โอ้ อันหลามหนูหวายเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศยามมื้อคืนก็พอปานนี้แหละ สีครึ้มๆ โอ้ เต็มที่ตั้งแต่ตอนเอาเข้าปาก บ่ถ่ายเอาเจ้าของบ่ได้
ใส่กล้องหน้ากล้องหลัง
เป็นจั่งใด อาจารย์มาว่ะ
โอ้ เขาอยากเห็นหมอลำใหญ่
ตักใส่ถ้วยใหญ่ไปให้กินไหนที่ไหน
โอ้ คักคัก
โอ้ย แซ่บเป็นตาหน่ายเนาะ ผู้ขี้ย่อยนี่ไห้แล้วเนี่ย
เผานะ แจ่วนะ เป็นไปกินบ่
แซ่บอยู่อะ
แจ่วเผานะ หนูพูดนะ
แซ่บอยู่ แซ่บเผาน่ะ
มันบ่อันนั้นดอก มันบ่ฝาดดอก เขา
ได้ของป่า
ครับ ครับ ครับ
อันคนละอันกันกับ
ผมแล้วคนป่า
ครับ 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 เด้อพี่น้อง นี่คือหลามหนูเด้อ หลามหนู หลามหนูหวาย หลามหนูหวาย
คือมาที่มาคือบ่เห็นโพอะ
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับทางช่องเฮา สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก็สวัสดีครับ